เจาะรถตรงไหนหรือเปล่าแต่ว่าไอ้คันนี้เขาเจาะมันเละแล้วล่ะแต่ว่าบางคันที่ยังไม่ได้เจาะรถที่หลังคาเดิมๆเนี่ยเราจะทำแบบนี้ เราจะทำไม้แบบนี้ขึ้นมายึดตรงนี้การที่เรายึดเนี่ยในพรมข้างบนเนี่ยเขาจะมีกิ๊บล็อกพรมเห็นไหมสามจุดเนี้ยโดยที่ไม่ต้องเจาะเพราะว่ากิ๊บที่ล็อกพรมเนี่ยของเขาพอดีกับพุกที่เราใช้พอดีเลยก็จะฝังพุกเข้าไปในสามตัวเสร็จแล้วก็เอาไม้มายึดน็อตตรงนี้สามตัวเสร็จแล้วค่อยเอาคอยเย็นเนี่ยมายึดตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราก็จะมาติดตั้งแอร์ในรถตู้คอมมิวเตอร์กัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแอร์ที่เราจะติดตั้งนะแบบไหนถึงจะเหมาะนะครับ ในรถคันนี้จริงๆแล้ว เขาได้ติดตั้งแอร์มาแล้วล่ะแอร์ที่ที่เขาติดตั้งมาเนี่ยก็จะเป็นแอร์บ้านเลยแอร์แอร์ไฟที่เป็นสองร้อยยี่สิบเลยเขาก็ใช้มาได้ดีอันเก่าเขาก็ดีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าการใช้งานอาจจะไม่ค่อยเหมาะ ตัวอย่างเช่นเอาไปจอดตรงไหนที่ไม่มีไฟเพราะว่าเขาใช้ไฟบ้านเนี่ยเสียบปลั๊กไฟบ้านแล้วเปิดเลยบางบางที่เนี่ยเขาก็ไม่มีไฟใช้ก็เปิดแอร์ไม่ได้อันนี้คือคอมแอร์ที่เขาติดตั้งแล้วคอยเย็นเนี่ยเขาใช้คอยเย็นเดิมของรถที่เป็นไมโครบัส อันนี้อันเดิมนะให้มาดูก่อนว่าอันเดิมที่เขาทำเขาทำแบบไหนมาแต่วันนี้เราจะมาถอดออกถอดออกเพื่อที่จะติดแอร์ DC ของเราเพราะว่าจะได้เหมาะกับการใช้งานซึ่งในรถคันนี้เขาไปทำเป็นรถ mobile ไว้ทำงานบนรถ บางที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ก็จะได้ใช้แบตเตอรี่นะครับวันนี้ตอนนี้เราติดตั้งเฉพาะ แอร์ DC อย่างเดียวแล้วนอกจากแอร์หลังคาแล้ว มีตัวไหน ที่ให้เลือกเดี๋ยวเราจะพามาดูเพราะว่าในในรถคันนี้ลูกค้าเขาไม่เอาแอร์หลังคาส่วนมากเลยเนี่ยลูกค้าก็ไม่อยากติดตั้งแอร์หลังคาเพราะว่าแอร์หลังคาเนี่ยต้องมาเจาะหลังคาอาจจะเสียรถบางคนเขารักรถเขาก็ไม่อยากทำนะครับ แต่ในคันนี้ มีแอร์สองตัวนี้เอาออกมาให้ดูละ ลูกค้าเนี่ยเขาให้ให้ทางร้านเนี่ยเป็นคนเลือกเองเลยว่าเราเอาแอร์ตัวไหนถึงจะเหมาะสมกับกับกับรถนะครับโดยที่ถอดแอร์ตัวเดิมเนี่ยออก วันนี้เราก็มีสองตัวเนี่ยที่ที่มาเลือกแล้วก็พามาให้ท่านผู้ชมดูด้วยว่าแอร์แบบเนี้ยมันเหมาะกับรถอะไรแอร์แบบนี้เหมาะกับรถอะไรก็คือแอร์ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบ เป็น wall type นะแอร์ติดผนังต้องเรียกงั้นแอร์เหมือนแอร์บ้านอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย แบบเนี้ย กับอันเนี้ยเป็น split type คือแขวนด้านบนเดี๋ยวเราพาไปดูกันเนี่ยอ่าอย่างสมมติยกตัวอย่างรถคันนี้ เราเอาแอร์แบบเนี้ยติดตั้งได้ไหม ก็ เราจะติดตรงไหนเพราะมันเป็นแอร์ติดผนัง แบบนี้ หรือว่า <laughs> แบบนี้ มันก็ไม่เหมาะอ่าหรือว่าถ้าเกิดเราทำจากข้างบนลงมาด้านล่างเนี่ยเราก็เอาไปแปะมันก็ยื่นลงมาเยอะซึ่งลูกค้าเขาต้องการเนื้อที่ตรงนี้เอาไว้ทำงาน เอาไปติดตรงนู้นมันก็หันหลังกลับมาอีก ก็ไม่ ส่งความเย็นไปด้านหน้า วันนี้ ทางร้านเราเนี่ยก็เลยจะเลือก เป็นแบบนี้ นี่เลยเดี๋ยวเราจะจะติดตรงนี้ เนี่ยติดตรงนี้โดยที่ที่เราจะรื้ออันนี้ออก อ่ารื้อตัวนี้ออก อันนี้ตอนนี้เขามีคอยเย็นอยู่เป็นเป็นคอยเย็นของรถยนต์นั่นแหละแต่ว่าเขาดัดแปลงเอาแอร์ บ้านเนี่ยไปติดไปใส่นะ เดี๋ยวถอดตรงนี้ออกแล้วอันนี้ใส่ตำแหน่งเดิม อ่าวันนี้เราพามาดูอีกนิดนึงว่าจริงๆ แอร์ DC ตรงนี้มีทั้ง สิบสอง โวลต์และ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อ่าก็จะเป็นขนาด แปดร้อยห้าสิบ วัตต์สองตัวนี้ใช้ คอมเพรสเซอร์เหมือนกัน อ่าวันนี้เราเอาคอมเพรสเซอร์มาให้ดูสองตัวจริงๆแล้วมีสามนะฮะสามตัวก็คือถ้าเราจะดูความเหมาะสมว่ารถรถเนี่ย ตรงไหนที่เราติดตั้งได้เพราะว่าอย่างเงี้ยอย่างอย่างตัวเนี้ย ถ้ามันใหญ่เกินเนี่ยถ้าเราเอาไปติดตั้งที่ที่ยางอะไหล่เนี่ยเราก็ใส่ได้เลย แต่ว่าบางบางท่านเนี่ยเขาก็ไม่อยากเอา ยางอะไหล่ออก ก็ ก็จะหาตำแหน่งด้านล่าง ถ้าถ้าเป็นรถคอมพิวเตอร์คันนี้ไอชุดเนี้ย ซึ่งเขาจะเล็กกว่าเพราะมันเขาไม่มีเปลือก ตรงนี้ก็จะใส่ได้พอดีคิดว่าพอดีเดี๋ยวเราไปลองกันดูแต่ว่าเราก็จะมีอีกอีกชุดนึงก็คือแอร์ที่ย่อแยกคอยของเราเนี่ยถ้าถ้าอันนี้ใส่ไม่ได้เราก็เดี๋ยวจะใส่ตัวแยกคอย แยกคอยคือเราไม่ได้เอานี่ไปแยกนะคือเราจะมีชุดแยกมาต่างหากเลยครับเดี๋ยววันนี้เราไปรื้อออกก่อนเดี๋ยวเราจะให้ช่างมันรื้อออกแล้วก็ หาดูว่าตำแหน่งเนี่ยความกว้างเนี่ยมันสามารถเอาไอ้คอยร้อนตัวนี้ใส่ได้หรือเปล่า ถ้าใส่ไม่ได้เดี๋ยวเราเอาแบบแยกคอยใส่ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้คอยร้อนคอยร้อนของแอร์บ้านนั่นแหละที่เขาติดตั้งมาเราถอดออกเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเอาคอยร้อนเราใส่ เนี่ยเรามาดูเลย นี่เราใส่แล้วโอ้ยเดี๋ยว นี่ คอยร้อน ขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู บักเอฟเลยค่อนข้างใหญ่ อันนี้เราไม่เอา อันนี้อันนี้หมายถึงรวมทั้งคอมแอร์แล้วก็ คอยร้อนพร้อมกันเลยนะ อันนี้ของแอร์บ้านเนี่ย นี่แหละที่ที่เขาบอกว่าแอร์บ้านอ่ะเวลาเรามาติดตั้งที่ที่รถแล้วมันไม่ค่อยจะเหมาะหรอกอย่างเงี้ยแอร์ DC น่าจะเหมาะกว่าตอนนี้เรายังไม่ได้วัดเลย เราเอาแค่อันเก่าที่ถอดออกมาเพื่อที่จะวัดดูเนี่ยว่ามันใกล้เคียงกันหรือเปล่าคิดว่าไอ้ตัวนี้อยู่ได้อันนี้น่าจะใส่ได้ แต่ถ้ามันใส่ไม่ได้เดี๋ยวเราก็จะเอาอีกชุดนึงที่เป็นแผงสองชั้นของเราเองอะทางร้านเรานะเอาไปใส่แทน ก็ต้องแยกคอมต่างหากแต่อันเนี้ยมันดีตรงที่ว่าคอมกับ กับเออคอยล์ร้อนเนี่ยกับคอมแอร์เนี่ยก็อยู่ติดกันก็สะดวก แล้วง่ายในการติดตั้งด้วยมาเดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันว่า มันใส่ได้ป่ะ วันนี้เราไม่ได้ทำบนห้อยอะทำกับพื้นนี่แหละขอเพิ่มเติมอีกนิดนึง ในคอมแอร์รุ่นนี้นะ เราไม่สามารถเอาไปจับคว่ำอย่างนี้ได้นะ <laughs> อย่างนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าคอมเพรสเซอร์เนี่ย ลูกยางกันสะเทือนเนี่ยเขาจะกลับทางอย่างเงี้ย ไม่เหมาะไม่เหมาะคือคือ ไอตัว แผงคอยล์ร้อนคอมเพรสเซอร์ชุดเนี้ย เราจะต้องติดทรงนี้อย่างเดียวเท่านั้น นะแต่ก็คือต้องหงายท้องแบบเนี้ย ให้พัดลมดูดลงล่างอ่ะใส่เลย เผื่อเผื่อใครแบบว่า เรามาซื้อไปติดตั้งเองเนี่ยเดี๋ยวจะติดตั้งผิดแล้วจะทำให้คอมเพรสเซอร์เนี่ยไม่ทน เดี๋ยวให้สตาร์ลองยกดูได้ไหมได้ไหมคิดว่าได้ไหมลูก โอเคอ่ะช่างตาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยติดตั้งตรงนี้ได้ก็ง่ายเลยเดี๋ยวเราติดตั้งกันเลย คอมแอร์ คอมแอร์ของแอร์บ้านนะครับ อันนี้คนเขาทำมาเอง <laughs> เดี๋ยวเรารื้อออก เราลื้อลื้อคอยเย็นจากด้านบนเนี่ยออกแล้วก็เอาคอยเย็นเนี่ย สรุปแล้วข้างในเนี่ยเขาเป็นไมโครบัส ซึ่งแต่ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยเราก็สันนิษฐานว่าข้างในเป็นไมโครบัสเพราะเราไม่รู้หรอกเขาติดแต่ที่อื่นมาแต่ว่ามันคือไมโครบัสอันนี้เราออก ก็อ่ะตานะเก็บเลย ไปเลยเลยหลังจากที่เราออกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาคอยเย็นของเราเนี่ยมาใส่ เฉยอันเนี้ยก็คือคอยเย็นตัวใหม่ คอยเย็นตัวใหม่ของเรา ที่เราจะเอาไปใส่ก็ นี่ ถ้าเราใส่แบบเนี้ย จุดจุดที่เรายึดเนี่ยยื่นลงมาเนี่ยอาจจะน้อยกว่าเดิมด้วย ก็ก็ไม่เกะกะหรอกอันนี้คืออันใหม่ที่เราจะใส่เข้าไป อ่ะถือก่อน คราวนี้ ก่อนก่อนที่เราจะเอาคอยเย็นเนี่ยไปใส่ อย่างที่บอกลูกค้าบางคนเนี่ยอ่าก็กลัวว่าเจาะรถตรงไหนหรือเปล่าแต่ว่าไอ้คันนี้เขาเจาะมาเละแล้วล่ะแต่ว่าบางคันที่ยังไม่ได้เจาะเนี่ยหรือว่ารถรถที่หลังคาเดิมๆเนี่ยเราจะทำแบบนี้ เดี๋ยวบอกก่อนเลย นี่เราจะทำไม้แบบเนี้ยขึ้นมายึดตรงนี้คราวนี้ การที่เรายึดเนี่ย ในพรมข้างบนเนี่ยเขาจะมีกิ๊บล็อกพรมเห็นไหมสามจุดเนี้ย เดี๋ยวเรายิงน็อตเข้าไปตรงนี้เลยโดยที่ไม่ต้องเจาะเพราะว่าบังเอิญไอ้ไอ้น็อตเนี่ยตรงตรงกิ๊บที่ล็อกพรมเนี่ยของเขาพอดีกับพุกที่เราใช้พอดีเลยก็จะฝังพุกเข้าไปในสามตัวเสร็จแล้วก็เอาไม้มายึดน็อตตรงนี้สามตัวเสร็จแล้วค่อยเอาคอยเย็นเนี่ย มายึดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะทำไม้แบบนี้เสร็จแล้วก็จะไปหุ้มหนังหรือว่าหุ้มพรมให้มันเป็นสีเดียวกับรถก่อน มาที่เหลือเดี๋ยวให้ช่างฟุกไปทำต่อเลย จัดการ ได้แผ่นไม้แบบนี้เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เราวัดตำแหน่งตรงนี้เสร็จแล้วก็ยิงพุกแล้วด้วยเราได้แผ่นไม้แบบนี้เราตัดตรงนี้แปดสิบเซนยี่สิบห้าคูณแปดสิบเพราะว่าคอยเย็นนะกว้าง ยาวดิต้องบอกว่ายาวยาวเจ็ดสิบเซน อ่าตรงนี้ตัดแปดสิบ เดี๋ยวเรามาดูเนี่ย ตำแหน่งที่ที่เราบอกก็คือคานตรงเนี้ย ในในรถทุกคันเนี่ยต้องมีคานด้านหลังแบบนี้เราก็เนี่ยยิงพุกเหล็ก ตรงเนี้ยเป็น เอ็ม หก ใส่เข้าไป อย่างที่บอกว่าเนี่ยจุดของพรมรถทุกคันจะต้องมีพรมแบบนี้แล้วก็ตรงเนี้ยเขาก็จะเป็น กิฟล็อกพรมครับเราอาศัยตรงเนี้ยโดยที่ไม่ต้องเจาะรถเลยรูรูกิฟตรงเนี้ยมันพอดีไงในในรถทุกๆคันนะมีหมดเราก็เอาแผ่นไม้แบบเนี้ยเข้าไปยึด ยึดแบบนี้เสร็จแล้วก็เอาคอยเย็นไปยึดอีกครั้งก็ไม่จำเป็นต้องเจาะรถนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ช่างฟุกเจาะเลยใส่เลยเจาะแล้วด้วยอ่ะ ยืนต้องยืนอย่างเงี้ยเพราะมันรถมันสูงก็ อันตรงเนี้ยเราติดตั้งเสร็จแล้ว ที่เหลือก็เดี๋ยวเดินท่อน้ำยาลงมาในรถตู้ในรถตู้นะมาดูมุมนี้อีกมุมนึง ในรถตู้เนี่ย อ่าเขาจะมีนี่ ฝาปิดตรงนี้ ฝาปิดตรงเนี้ย อ่าจริงๆแล้วรถรถตู้คอมมิวเตอร์นะ ถ้าเป็นของโตโยต้าทุกคันมีหมดเลยตรงเนี้ย คือเขาเอาไว้เปิด เปิดเปลี่ยนหลอดไฟ แต่ว่าถ้าในรถแวนจูรี่ตรงเนี้ยจะเป็นตำแหน่งตำแหน่งที่ใส่ belt เข็มขัดนิรภัยอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะเดินท่อลงรูนี้ โดยที่ไม่ต้องเจาะรถเลย ไปมาทำกันต่อ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนี่ยเรามาดูใกล้ๆตรงแอร์ ชนิดแบบ แยกชิ้นแขวนแบบนี้นะ <laughs> แล้วก็ ตำแหน่งตรงนี้ที่เราติดตั้งเนี่ยก็เสร็จละเก็บงานเรียบร้อยแล้วพร้อมส่งงานแล้วคันนี้ดูไอเนี้ยท่อเส้นเนี้ยเราเดินลงมาแบบนี้เลยโดยที่เนี่ยตรงที่เราบอกว่าเราไม่ได้เจาะเนี่ย นะอันเนี้ยตรงเนี้ยปกติแล้วของรถมันจะเป็นไอ้ที่ใส่เข็มขัดนิรภัย เราก็มาใส่ตรงนี้ แล้วก็เดินท่อลงไปด้านล่างโดยที่คอมแอร์นั้นอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปให้ดู ด้านล่างด้วยว่าคอมแอร์น่ะที่เราติดตั้งน่ะเป็นแบบไหนครับ สำหรับรถที่ที่ไม่ได้ทำเฟอร์นิเจอร์มานะเราก็ทำเป็นกล่องอย่างเงี้ยมาวางไว้สามารถย้ายได้ยกไปที่อื่นก็ได้ในในแอร์รุ่นเนี้ย ในในแอร์รุ่นนี้กับแบตเตอรี่ขนาดสองร้อยแปดสิบแอมป์ยี่สิบสี่โวลต์แบบเนี้ย เราเปิดตอนกลางคืนได้สามคืน คืนละสักแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงเนี่ยเปิดได้สามคืนเลยเคยทดลองแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราเปิดกลางวันเนี่ยอาจจะได้สักยี่สิบชั่วโมงประมาณนี้สิบแปดหรือยี่สิบก็คือสอง สองวันน่าจะได้ ก็เดี๋ยวเราเปิดวิธีใช้งานให้ดู เอาตรงนี้เลย รถคันนี้เขาไม่ได้ไว้นอนนะไว้ทำงานเพราะว่า เขาทำเกี่ยวกับ สตูดิโออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เกี่ยวกับการถ่ายทำตรงนี้แล้วเขาก็ใช้เวลาไปจอดคันนี้จอดกลางวันครับจอดตากแดดได้เลย เพราะว่าห้องโดยสารนี่เขาล็อกไว้แค่แค่ตรงนี้ไม่กว้างมากน่าจะประมาณสัก สองเมตร ก็สามารถทำความเย็นได้เดี๋ยวลองเปิดให้ดู ในแอร์ที่เป็นแอร์ DC แบบนี้นะครับเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ นะครับ ขึ้นอยู่กับที่เราปรับแล้วว่าเราจะปรับเนี่ยให้เป็นโหมด Fixed Speed ก็ได้อินเวอร์เตอร์ก็ได้ประมาณนี้ ในการ ปรับแอร์ที่เป็นระบบอินเวอร์เตอร์เนี่ย เขาจะกินกระแสไฟตั้งแต่ low สุดอยู่ที่ประมาณ สิบ แอมป์จนถึง สามสิบห้า แอมป์คือแรงสุดนะครับประมาณนี้ ส่วนส่วนรูปแบบของของแอร์เนี่ยเราจะมีให้เลือกอยู่หลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์แบบหลังคาเราก็มีติดตั้งนะครับแล้วก็แอร์แบบเนี้ยที่เป็นแขวนอย่างเงี้ยหรือว่าเป็น split type เนี่ยนะครับ ก็มีแล้วก็อีกอย่างก็จะเป็นแบบ wall type คือแปะผนังเนี่ยแต่ว่าในรถคันนี้ การติดตั้งแบบเป็น wall type เนี่ยมันไม่เหมาะสมไงครับเพราะว่าเราติดด้านบนเนี่ย ทำได้ดีกว่าแล้วก็ง่ายแล้วก็ไม่เสียรถไม่ต้องเจาะ แล้วไม่ต้องดัดแปลงอะไรกับรถ ก็สามารถติดตั้งเข้าไปแบบนี้ได้เลย จริงๆแล้วเนี่ยเราเคยทดลองนะแอร์แบบเนี้ยเรา ตอนกลางคืนนะหมายถึงต้องบอกก่อนนะว่ากลางคืนนะเพราะว่ากลางวันนะไม่ค่อยได้ทดสอบเท่าไหร่ในกลางคืนเนี่ยเราเคยเปิดเนี่ยต่ำกว่า ยี่สิบ องศาเนี่ยก็ก็ยังตัด ก็ยังทำความเย็นได้ก็หมายถึงว่าเขาสามารถทำความเย็นได้มากกว่า ยี่สิบ องศาแน่นอนนะครับแต่ตอนกลางวันเนี่ยเราเคยเปิดกันอย่างอย่างตอนนี้ก็เป็นกลางวันนะตอนนี้บ่ายสามนะประมาณบ่ายสามโมงเนี่ยเราก็ปรับ ยี่สิบสาม องศาเนี่ยเขาก็สามารถทำอุณหภูมิได้ ต่ำกว่า ยี่สิบสาม องศาด้วยเปิดเนี่ยไม่นานอ่ะเปิดสักพักเมื่อสักครู่เนี่ยเราก็ได้ทดสอบแล้วว่าพอเราเปิดสักพักเนี่ย เขาก็จะเบา speed ลงนั่นหมายถึงว่าการทำความเย็นน่ะก็สามารถทำได้เท่ากับที่เราตั้งไว้ ยี่สิบสาม องศาครับ ก็ ก็จะมีเท่านี้ในการติดตั้งแอร์นะครับท่านไหนสนใจนะครับในการติดตั้งแอร์หรือว่าแอร์ขนานหรือว่าแอร์แยกชิ้นแอร์หลังคาเนี่ยทาง ร้านนะครับสอ สินอนันต์เซอร์วิสหรือว่าสวง DIY เนี่ยก็รับติดตั้งนะครับท่านไหนสนใจนะครับผมนะครับอยู่ที่ ถนนประชาสำราญนะเขตหนองจอกกทมนะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับตามเบอร์ที่อยู่หน้าเพจเลย สำหรับวันนี้นะครับผมก็ ต้องขออนุญาตนะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ